ของหนูไม่ชัดอ่ะ อ้าวทำไมมันไม่ชัดไม่ไม่ชัดอ่ะโอเค ใส่รองเท้า เดี๋ยวน้ำมา
โอเค
โอเคครับ
ตอนนี้เราไปอาบน้ำกันดีกว่า อืม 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 อ่ะ อ่ะ อืม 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 แหมดีใช่ไหม
เอ้ย หลานฉันไปไหนนะเนี่ย ฮะ
นี่
อืม ทำไมหนูชอบเป็นคน แกล้งจังเลยครับ
แอบ
หนูชอบแอบจังเลย เดี๋ยวไปแวะร้านอันนั้น ขายตามเดิม
พาไปซื้อปากกาหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวจะไปซื้อปากกาอยู่
ให้หนูด้วยนะ
ครับ แต่ไม่ใช่ปากกาอย่างดีอะไรมากมายนะฟิว โอ้ดูด่วนเขามาพักเขามาจากร้อยเอ็ดเขามานอนรีสอร์ทแล้วเขาไปดูน้ำโขง
เขาหนูได้ยินเขาบอกว่า
แต่รถแท็กซี่
โอ้สวยงามแท้
ใช้เงินแท้บ่เขามาแท็กซี่สองคัน
ที่เขาบอกอยู่
เขามาจากภูยอดรวยที่หนูไปนะมีอะไรภูยอดรวยอ่ะ ภูยอดรวยมีอะไร
มีรูปพญานาคตัวสีดำด้วย
โอ้โหพญานาคตัวสีดำ
โคตรยาวเลย
โคตรยาวใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจองูตัวจริงๆเท่านั้นพีเตอร์ทำยังไง พีเตอร์จะเป็นยังไง
เอ้า
ฮะ
ก็ก็แกล้งตายแอะแผลนี่
แกล้งตายเลยใช่ไหม
แกล้งตายให้งูมันคิดว่าเราตายไง
โอ้ย ถ้า เหรองูมันก็จะไม่ฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
งูมันก็จะเดินหนีไป
เราแกล้ง เหรอแกล้งตายมันก็จะไม่รู้บอก
ครับ
โอ้ย
ถ้ามันหายไม่หายใจแบบนอนแบบไม่หายใจแบบแบบไม่หายใจ
น่าจะไม่ อืม
แต่ เหมือนแกล้งตายแอะแก
เอ๊ะเก๋
แล้วก็ ไม่หายใจเลยงูมันก็ไม่รู้ไงว่า
แง่เก๋หรือเปล่า แง่เก๋
เขาตายหรือเปล่า
อ๋อ
มันก็บอกว่า คนนี้ตาย
วันนี้ตายแล้วมันก็จะไม่ทำอะไรใช่ไหม
จะหาอาหาร ไปหาอาหารที่อื่นดีกว่า
มันก็ยืดจะกินเข้าไปเลยหรือเปล่าเหรอ
งูมันก็จะบอกเราแบบนี้นี่
โอ้
ไอพี่ไอไอพี่บอ
อืม ไป
ใช้มือใส่รองเท้าก่อน
นี่รองเท้านักเรียนหนูอยู่นี่รองเท้าพละ หนูเห็นยัง
ครับ
นี่รองเท้ารองเท้าพละหนูอยู่นี่
ครับ นักเรียนแล้ว
ฮะอ๋อถุงเท้าเหรอนี่รองเท้านักเรียนหนูอยู่นี่ อ๋อยังไม่ใส่ถุงเท้าให้เสร็จเหรอเมื่อกี้นี่
กิน
รองเท้าอยู่นี่รองเท้าอยู่นี่รองเท้าเห็นไหมเฮ้ยอย่าเหยียบโน้ตบุ๊กอย่าเหยียบโน้ตบุ๊ก
ยังไม่ได้เหยียบ
เอาเหยียบเหยียบอันนั้นเหรอเหยียบขาตั้งกล้องเหรอ
ครับ
คราฟู ด่วนเลยคราฟู เร็วคราฟู
ไปเลยครับ
เลยครับ
เดี๋ยวหนูตามไปครับ โอเคไหมครับ
คราฟู
โอเคครับ ครับ
ลงทางลงแล้วมาดูรถ
ครับ เอีย โอ้ไม่ใช่ นั่นนี่มันปลาที่ดีที่แท้เลย
Parking recording will now start.
สายมาก สายถึงสายที่สุด หนูไปเตรียมเอาที่นอนกับผ้าเช็ดตัวหนูค่ะเออไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวที่นอนกับกระเป๋านักเรียนด้านหลังค่ะ
อยู่ไหน ไปที่ตัว
ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวหรอ
พูดผิดหรือไง
น้าพูดผิด
During parking mode, motion detection recording seven and
พูดผิดหรือไง
event detection recording one occurred.
งั้นไปแจกปากกาพี่นักเรียนคนละด้ามหนูจะเอาด้วยไหม
Continuous recording will now
ล่ะเนี่ย
เอาด้วย
start.
เอาด้วยใช่ไหมแต่หนูใช้ดินสอไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ ต้องการหนูล่ะ
นี่ไง อ๋อปากกาหนู ในถุงในถุง
พูดถึงอะไร
ปากกาหลายสีแล้วเหรอ
ครับ
ในถุงในถุง ติดใจนะ
สามารถเปลี่ยนสีได้
ใช่
สีในถุง
เฟรนช์ฟรายนะใช่ไหมอะไรนะหนูชอบพูดอะไรนะ
เป็นฟลาฟลา
นะ <laughs> นะครับอยากกิน นะครับอยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
<laughs> น่ารัก
สามีนะ
หอมแก้มน้าหน่อยหอมแก้มน้าหน่อยโอ้ยน่ารักจังเลยน้าหอมแก้มหนูได้ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยอย่าไปร้องถ้าแม่ได้ยินแม่ก็จะอันนี้แม่ก็จะเหนื่อยเด้เห็นหนูดื้อเนี่ย รู้จักไหมแม่เหนื่อย ตอนนี้นะคะแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สายแล้วค่ะ สายมากนะคะไม่ให้เกินแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีในการลงเวลาเพราะฉะนั้นก็ โอ้โห เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วค่ะ จะไปกระเป๋าเนอะเธอเธอปากกาฉันหนึ่งด้ามด้วยนะ ฉันเป็นแฮมเบอร์เกอร์
โอเคครับ ไปครับแฮมเบอร์เกอร์
เอาไป ครับ
โอเคครับ
แต่ขนมเธอเนี่ยไปหมดเลยครับ
ไม่ต้องหรอกอันนี้ไว้บนรถ
บอบอบอเอาแต่กระเป๋าไป
เอาใส่ให้หนูหน่อยได้ไหมหนูสายเนอะหนูเปิดไม่ได้มันไม่มีที่เปิด
สาย
น่ะที่เปิด
ใครสาย เธอก็สายเหรอ
อืมมันเปิดหายที่เปิดมันหายเลย
อ่าใส่กระเป๋าไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
มันหลุด
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้นจะพายกระเป๋าค่ะให้หลังให้
ดูดู
ครับโอ้ยเปื้อนมาก
ซื้อมากี่บาทเนี่ย
ยี่สิบปากกาเหรอ
ไม่อันนี้รถ
รถนี่เหรอ
ครับ
ผ่อนเสร็จสามแสน
หรือว่าสี่แสนห้าแสนหรือว่าหนึ่งแสนสิ
โอ้ เออสี่แสนอยู่แทบหมดตังค์แทบหมดตัวตั้งใจเรียนนะครับฟู
ครับ
อย่าให้ได้ยินข่าวว่าไม่ทำงานนะครับฟู
ครับ
ครับใส่รองเท้าดีๆนะครับฟู
ครับ
เก็บถุงขยะขึ้นมาด้วยครับฟู thank you ครับดูรถดูรถกระจกก็เปิดไม่ได้เนาะก็เลยลาไม่ได้ช้าช้าสิบกว่านาทีในการเดินทางมาโรงเรียนเจ๋วแสดงว่าต้องเผื่อเวลาใหม่เพราะวันนี้อาบน้ำเจ็ดโมงครึ่งค่ะเอาอาบน้ำให้หลานก่อนเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็อาบน้ำตัวเองตอนเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้าหรือเปล่าสามเก้าหรือเปล่าสามเก้าเออสามเก้าอาบน้ำแต่งตัวประมาณ <coughs> สิบห้านาทีอาบน้ำหาเสื้อผ้าแต่งหน้านะคะ Fortuner ที่สองสาม Fortuner เขาเจ้าก็ผ่อนเยอะนะคนซื้อ Fortuner ได้ต้องเป็นระดับผู้อำนวยการหัวหน้ากองช่างกองช่างอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจอืมแต่มันเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้นะมันเยอะนะคือใครๆก็มีนะคะเยอะมากแต่ใครๆในที่นี้คือเราไม่มีนะคะมาส่งลูกเขาเหมือนกันหรือเขาเป็นครูในโรงเรียนเราไม่น่าจะใช่โอ้น้องยางใหม่มากอะแบบล่องลึกมากยางใหม่มากสงสัยเพิ่งเปลี่ยนไม่นานมานี้เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกร้อนชวนจะตาย เอ๊ะใครเนี่ย นิชานันขานาริน ใช่แล้ว เด็กหญิงนิชานันขานาริน โอ้ กิจกรรมหน้าเสาธงเรียบร้อยแล้ว แดดมากเลย แดดทุกที่ที่มีเธอ ฉันจะจอดท่าไหนดีวะ จอดท่านี้ก็ได้ จอดท่านี้ไปเลย นี่ ท่าใหม่ ใช้แรงกว่าเดิม ไปค่ะ